ของโลก และก็ลดภาวะโลกร้อนหรือปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับภาวะโลกร้อนได้มากพอสมควรทีเดียวครับ
มีอีกไหมคะคำถาม
ก็มีอีกสักเอาข้อได้ไหมฮะอาจารย์สักข้อสุดท้าย
ค่ะ สุดท้ายนะ
ครับ คือบางคนเนี่ย ที่ผมเคยเห็นนะ
จ้ะ
เขามาจะพบอาจารย์
ค่ะ
ปรากฏว่า อาจารย์ก็ไม่รับบำบัดให้
ค่ะ เพราะอะไรล่ะจ้าอาจารย์ถึงไม่รับบำบัดอ่ะ
ก็ ทราบว่าเขาก็ไม่ได้ดูทีวีมาเหมือนกัน
ไม่ได้ดูรายการมา
แล้วเขาก็งอนแล้วเขาก็เคืองอาจารย์ด้วยอาจารย์รู้สึกไงบ้างครับหรือจะบอกกับพวกนี้คนพวกนี้ว่าไงหรือคนอื่นๆว่าไง
งอนจ้ะ งอนรู้สึกยังไงใช่ไหมรู้สึกดีใช่เห็นคนแก่งอนเนี่ย <laughs> นานๆได้ดูคนแก่งอน
บอก แหมเล่นตัวเขาอุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกล
จ้ะ
เล่นตัวจังนั้นถือว่าเก่งอะไรเงี้ย
โอ้โหอาจารย์บนน่ะนะเก่ง
เขาว่างั้นครับเขาว่างั้นเขาว่างั้น
บรมโง่เลย <laughs> อันนั้นเขาคิดของเขาเอง
เขา คิดนะ
ที่เขาหายกันนะไม่ใช่เพราะอาจารย์
ครับ
เพราะบุญที่เขามาสร้าง
อ๋อของตัวเองนั่นเอง
ของตัวเองนั่นเองสังเกตไหมใครมานั่งเฉยๆหายที่ไหนอะ
อ๋อ ครับก็นั่งเป็นอยู่งั้น
ก็เป็นอยู่งั้นอะ
นั่งงออยู่งั้น
นั่งงออยู่งั้นน่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็สองบารมีของพระพุทธเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านสวนพีระมิด
ครับ ครับ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำองค์เทพสฟิงค์และบารมีของพระเจ้าอยู่หัวที่ท่านเมตตา
ผม ครับ
นะคะเพราะว่าคุณสมบัติ3ข้อที่จะทำให้หาย1ศรัทธา
ศรัทธา
2วัตถุทานบริสุทธิ์3เนื้อนาบุญบริสุทธิ์
อันนี้
ศรัทธา
เห็นอาจารย์ก็พูดเลยแต่คนก็ไม่เข้าใจที
ไม่ฟัง
ไม่ฟังสักทีเดี๋ยวต้องฝากอาจารย์ให้พูดตั้งแต่ต้นรายการเลย
<laughs> ต้องมีศรัทธามาศรัทธาใครอ่ะ
ครับ ถ้าพิมพ์ดูก็องค์พุทธเจ้า 100%
จ้า
ในหลวง 100%
จ้าแต่ว่าก็ต้องมีความศรัทธาในการทำกิจกรรมของบ้านสวนพีระมิดด้วยไม่ต้องมาศรัทธาอาจารย์บนหรอกเพราะแกไม่มีอะไรน่าศรัทธา
กิจกรรมใช่ใช่ คือกิจกรรมนั่นคือบุญเลยแหละกิจกรรมที่ทำในนี้เป็นบุญเลยของตัวเองล้วนๆแต่ทำแทนได้ไหมอาจารย์ผู้แม่ไม่สบายแล้วลูกมาทำแทนเนี่ย
กิจกรรมบุญเลยแล้วถ้า ใช่ไม่ต้องมาข้องใจถ้าข้อง ก็อาจารย์ตอบว่าถ้าอาจารย์ฉลองหิวข้าวอ่ะแล้วอาจารย์วันเพ็ญทานแทนแล้วอาจารย์ฉลองอิ่มได้ไหม
แต่ต้องใส่สะดือ
<laughs> นั่นแหละถ้าอิ่มได้ก็โอเค
อ๋อ
นะคะ
บางคนเนี่ยผมเห็นนะเขาปวดเขาเมื่อยเขาเดินไม่ไหวจริงอาจารย์แนะนำเขาว่าไงดี
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่ต้องมา
เรา
ก็ให้อนุโมทนาอยู่ที่บ้านนะ
อ๋อก็มีทางเลือกอ๋อ
มาถึงมาทำบุญอย่างเดียวเลยตอนนี้ไม่สนใจอาจารย์อุบลแล้วพวกที่ดูรายการมาเยอะๆเนี่ย
อ๋อ ครับนี่เห็นผมเห็นเขาเทเสากันเนี่ย
นะคะ ไม่สนเลย
ไม่สนอาจารย์เลยไม่มานั่งในที่นี้แหละ
ไม่สน โอ้โหไม่สนเลยตอนนี้เพราะว่ารู้แล้วว่าคนที่ทำให้หายไม่ใช่อาจารย์อุบลเมื่อก่อนอาจารย์บอกก็คิดว่าฟอร์ม
ฮะ อ๋อ โห รู้ไต่แล้วอาจารย์
ใช่
ไม่ popular แล้วเนี่ย
ไม่ popular แล้ว popular ที่สุดคือพระพุทธองค์กับบุญของตัวเองนั่นแหละ
เดี๋ยวจงยกให้ท่านพุทธเจ้าอ๋อไม่ใช่ใครเลย
โอ้ยหลวงพ่อฤาษีองค์เทพสฟิงค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่อาจารย์อุบลหรือ
พูดจริง ครับ อาจารย์อุบลสื่อสวรรค์
สื่ออันนี้ยอมรับแต่ว่ามีความดีกระติด
แต่เนี่ยใหญ่หลวง
นะคะ อย่ามา
พอทำไมผ่านอาจารย์ก็ไม่ได้อยู่ก็นั่งโง่อยู่กันเนี่ย
สนใจ
เบอร์ พูดทำไงทำอะไรวะเนี่ย
อ่า เออคราวนี้อาจารย์ฉลองถามว่าอะไรนะเขางอน
จริงไหม เอางอน
เออแล้วก็หาว่าเล่นตัว
หาว่าเล่นตัวอาจารย์เนี่ยโหถือว่าเก่งอะไรเงี้ย
เออไม่ได้
นี่
ก็ไม่ได้เคยพูดเลยนะว่าเก่งอ่ะเขาคิดของเขาเอง
คิดเอง
หนูก็แบบว่ามาด้วยความตั้งใจแล้วมาด้วยศรัทธาจริงๆแล้วก็มาด้วยความหวังแล้วก็มาไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าคุณแม่ดูก็น่าจะเหมือนกันก็มีแอบงอนคุณแม่นิดนึงทำไมไม่บอกก่อนไหนๆแบบ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อืม อืม
เราอุตส่าห์มาแล้วทำไมแม่
เสียความรู้สึก
ไม่ยอมบอกว่าหนูจะต้องดูรายการของอาจารย์ก่อนนะค่ะก็คือไม่โกรธแต่ก็มีงอนแล้วมีอารมณ์เสียมีโกรธนิดหน่อยค่ะว่าแบบว่า
อืม เออ
อาจารย์น่ะไหนบอกว่าอาจารย์แบบเป็นคนมีเมตตาอะไรเงี้ยหนูมาถึงนี่แล้วอาจารย์ก็น่าจะเมตตาหนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ แล้วอ่าแล้วในที่สุดอ่ะความรู้สึกอันเนี้ยหนูยังมีอยู่ไหมมาจนถึงตอนนี้ไหม
ไม่มีแล้วค่ะเพราะหนูเข้าใจว่า ทำไมคนที่มาจะต้องดูรายการก่อนนะคะเพราะว่า ต้องบอกว่าหนูเชื่อและศรัทธาว่าที่เนี่ยเป็นสิ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆเป็นของจริงนะคะดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องมีศรัทธาต้องเชื่อแล้วก็ต้องรู้ในสิ่งที่เรากำลังจะทำก่อนนะคะไม่ใช่เหมือนคนแบบ คือถ้าไม่ได้ดูรายการไม่เชื่อเนี่ยก็เหมือนคนงมงายอะค่ะเดินเข้ามาแล้วก็ไม่รู้อะไรก็แบบเขามาทำอะไรก็ทำกันตามๆกันแต่การได้ดูรายการก่อนเนี่ยเราจะรู้ว่า
ค่ะ
อันนี้คืออะไรวิธีไหนยังไงแล้วเราเชื่อเราศรัทธาไหมนี่ขนาดเพื่อนอยากมาด้วยก็ยังบอกว่า ไม่ให้มาเพราะว่าเขายังไม่ได้ดูรายการแล้วเขาก็ยังไม่ได้เชื่อในยังไม่ได้ศรัทธาแบบหนูอย่างเงี้ยหนูกลัว
แต่เขาอยากหาย
เขาก็บอกว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงบอกว่าดีขึ้นเขาก็อยากรู้นะคะอยากบอกว่าเหมือนกับว่าเรามีสิ่งดีๆอะไรเงี้ยเขาก็อยากว่าเอ๊ะทำไมไม่บอกเขาเขาก็อยากรู้ในสิ่งดีๆถึงว่าตอนนี้เขาจะไม่เป็นอะไรแต่เขาก็อยากรู้ไว้เผื่อวันไหนเขาเป็นเขาจะได้มาอะไรเงี้ยแต่หนูก็ยังไม่แนะนำเพราะว่าหนูก็กลัวว่ากลายเป็นว่าหนูแนะนำเขาแต่กลายเป็นว่าบาปจะมาตกที่ตัวหนูถ้าเกิดว่าเขาไม่เชื่อไม่รู้ในวิธีการหรือไม่รู้ในสาเหตุต้นเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ ทีนี้ที่หนูงอนอาจารย์น่ะ แล้วเริ่มหายงอนตอนไหน ตั้งแต่วันนั้นหรือว่าวันไหน
ตั้งแต่วันนั้นค่ะเพราะอาจารย์ก็มีเมตตาจริงๆนะคะถึงแม้ว่าอาจารย์จะไม่ได้บำบัดให้นะคะแต่อาจารย์ก็ส่งฉัพพรรณรังสีนะคะแล้วก็ มอบธรรมะดีๆนะคะซึ่งหนูขอบอกเลยว่าแบบ หนูรู้สึกปิติมากกับธรรมะของอาจารย์นะคะรวมถึงสิ่งต่างๆมากมายค่ะอย่างเช่นหนูไม่เคยได้ยินคำสอนหรือว่าไปที่ไหนแล้วเขาจะบอกให้ทำบุญด้วยแรงกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูรู้สึกแบบดีมากว่าจริงๆแรงกายเนี่ยเป็นบุญที่บริสุทธิ์จากตัวเราจริงๆนะคะก็เหมือนอย่างที่บอกว่ากำลังทรัพย์เนี่ยทรัพย์บางทีก็ไม่บริสุทธิ์นะคะก็เพิ่งมาได้ยินจากอาจารย์อุบลเป็นท่านแรกอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ดีจังเลยที่ได้รู้สิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีนะคะถ้าเราไม่ได้มาเจอสถานที่ดีๆนะคะคนดีๆเนี่ยบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่รู้นะคะเช่นการทำบุญที่ถูกวิธีนะคะก็ตะบานทำกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราไม่มีกัลยาณมิตรนะคะเราก็ไม่มีทางได้รู้
ค่ะ ค่ะ
อย่างเพิ่งได้รู้เหมือนกันค่ะล่าสุดถึงเรื่องคำว่าเนื้อนาบุญไม่เคยเข้าใจว่าเนื้อนาบุญคืออะไรน้องสาวเป็นกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้เล่าให้ฟังถึงคำว่าเนื้อนาบุญว่าทำไมเนี่ยการที่เราเนี่ยถวายภัตตาหารแก่พระพุทธเจ้ามื้อเดียวเนี่ยเทียบเท่ากับถวายแก่พระสงฆ์เป็นล้านล้านรูปตอนแรกก็ไม่เข้าใจทำไมก็เหมือนกันมื้อนึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เพิ่งเข้าใจคำว่าเนื้อนาบุญก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าตาสว่าง
ถ้าวันนั้นอาจารย์อุบลบำบัดให้หนูไปหนูรู้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้น หนึ่ง อาจารย์อุบลเนี่ยจะไปตาพร่ามัวเหมือนหนู สองหนูก็จะไม่หายอาจจะตาบอด ใช่ไหมคะเพราะผิดกฎสวรรค์ด้วยกันทั้งคู่คุณแม่ที่พามาก็ต้องรับเคราะห์กรรมเหมือนอาจารย์ฉลองที่พาคนอื่นมา เพราะฉะนั้นอาจารย์อุบลจึงคิดว่าให้คนงอนและโกรธอาจารย์อุบลดีกว่าให้เขามีเคราะห์กรรม แม้ว่าหนูจะไม่ได้รับการบำบัดโดยตรงจากอาจารย์อุบลแต่หนูไปขนหินไปทำเต็มที่เลยไม่ย่อท้อทั้งๆที่ตอนนั้นตาหนูมองไม่ค่อยเห็นด้วยแต่หนูก็ไปทำใช่ไหมคะ นี่คือศรัทธาหนูมีมาพอสมควรเพียงแต่ว่าหนูยังไม่เข้าใจว่าอาจารย์อุบลเป็นใครทำอะไรรู้แต่ว่าแม่เล่าให้ฟังก็เชื่อแล้วมานะคะแล้วก็อีกประการหนึ่งนะคะ หนูฟังธรรมะที่อาจารย์บรรยายซึ่งไม่ใช่ธรรมะของอาจารย์หรอกอาจารย์เอาของพระพุทธเจ้ามาบอกหนูรับธรรมะของพระพุทธองค์ได้จิตหนูเปิดดวงตาหนูเห็นธรรมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบุญกุศลน่ะไปรักษาหนูเอง บุญที่หนูสร้างศรัทธาในจิตของหนูที่เปิดขึ้นมาจากการทำสมาธิรับฉัพพรรณรังสีได้และเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพระพุทธองค์บ้านสวนพีระมิดที่ทำให้หนูหายดังนั้นอาจารย์ท่านบอกว่าการมาบ้านสวนพีระมิดไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งไต่สวนกับอาจารย์อุบลเลย เห็นเชื่ออย่างคะ
เชื่อแล้วค่ะ
ในเมื่ออาจารย์อุบลเนี่ยก็เป็นมนุษย์เหมือนทุกคนเหนื่อยเป็น
ค่ะ
นะคะคือรู้ร้อนรู้หนาวรู้ทุกอย่างคือเป็นคนธรรมดา มากันเยอะๆก็เหนื่อยบางวันนะเชื่อไหม4 ทุ่มยังไม่ได้หยุดเลยห้องน้ำไม่ได้เข้า
ค่ะ
นะคะแล้วทุกคนก็แบบ คือคิดว่าอาจารย์อุบลคงไม่ใช่คนน่ะ
ค่ะ
คงไม่เหนื่อยมั้งอะไรเงี้ยเดินกลับก็ยังดักหน้าดักหลังอาจารย์นี่นิดนี่หน่อยอะไรเงี้ยคือเราก็เหนื่อย
ค่ะ
จนบอกพระองค์ลูกขอลาแล้ว
ค่ะ
นะไม่เอาแล้วขอไปนิพพานดีกว่าไปเข้าเฝ้าพระองค์ดีกว่าไม่เอาแล้วเหนื่อยมาก นะคะท่านบอกว่าไม่ได้ ท่าน ถ้าอย่างนั้นท่านจะสงเคราะห์ท่านก็เมตตาว่าจะให้เหนื่อยน้อยลง
ค่ะ
โดยการที่ ทำอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ส่งไปไหนก็ได้ถ้าเขาศรัทธาจิตเขาเปิดรับ
ค่ะ
หายได้
ค่ะ
หรือตอนหลังท่านก็บอกว่าไม่ต้องทำงี้ก็ได้คนที่มองเห็นอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
แล้วศรัทธาอนุโมทนาอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
หายได้
ก็ได้
ก็มีคนหายกันเยอะแยะเลยนะ คะไม่ต้องมาพบหรอกมาพบแกทำไมแกเนี่ยใจร้ายจะตายแต่ละคนนะ
ค่ะ
<laughs> จริงป่ะ
ไม่จริงนะคะ
วันแรกจริงค่ะวันนี้ไม่จริงแล้วค่ะทราบแล้วค่ะถึงเหตุผล
อ้าว วันแรกจริง
ค่ะ
ตอนนั้นงอนมากเลยใช่ไหม
งอนค่ะแบบว่าหนูตั้งใจมานะอะไรอย่างเงี้ย
งอนแต่หายอ่ะเอาป่ะ
งอนแต่เอาค่ะ
แต่ถ้าวันนั้นไม่งอนแล้วก็ตายเอาป่ะ
ไม่เอาค่ะเพราะว่ามาใหม่ได้ค่ะแล้วก็อยากมาอีกเรื่อยๆค่ะค่ะ
ใช่ไหม มาวันนี้หนูทำอะไรบ้างลูก
วันนี้นะคะหนูก็ได้ช่วยทุกอย่างที่หนูเห็นแล้วก็สามารถทำได้นะคะก็มีเทปูนนะคะที่เสานะคะขุดดินนะคะแล้วก็
ขนทรายโอ้เนี่ยเป็นบุญใหญ่ทั้งนั้นเลยลูกนะคะทีนี้อาจารย์ถามว่าหลังจากที่มาบ้านสวนพีระมิดในวันนั้นแล้วนะคะตาสว่างขึ้นมาทันทีแล้วหนูได้กลับไปหาหมออีกไหม
ขนทรายค่ะ ค่ะ
แล้วก็หมอยังบอกว่าให้ผ่าอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีผลความคืบหน้าว่ายังไงบ้าง
ก็ยังได้กลับไปหาคุณหมออีกนะคะแต่คือตัวฟิล์มที่คุณหมอดูเนี่ยเป็นฟิล์มเก่าซึ่งตอนนี้หนูกำลังทำเรื่องที่จะ MRI นะคะ
ค่ะ
สแกนใหม่นะคะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูดีขึ้นนะคะทุกคนก็สนับสนุนว่า
TC สแกน MRI ค่ะ
ควรจะสแกนใหม่ว่ามันเป็นยังไงทำไมมันถึงดีขึ้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ทีนี้หนูจะกล้าบอกหมอไหมว่าถ้าหมอถามว่าไปทำอะไรมาถึงหายถึงดีขึ้นหนูจะกล้าบอกหมอไหมว่าเป็นเพราะอะไร
หนูกล้าบอกค่ะ
กล้าบอกนะ
กล้าบอกค่ะ
ถ้าหนูกล้าบอกหมอ หนูจะได้รับความเมตตามากกว่าเก่า หนูอาจจะไม่ต้องผ่าเลยมีบางคนที่มาบ้านสวนพีระมิดเนี่ยนะคะเวลามีทุกข์มาอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วย
ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านสวนพีระมิดพระพุทธองค์ขอให้ช่วยลูกด้วยแต่พอหายปุ๊บ
ค่ะ
ไปหาหมอหมอบอกว่าคุณไปทำอะไรมาทำไมหายหมดเลยเนี่ยนะคะไขมันคอเลสเตอรอล ผลเลือดเปลี่ยนแปลงหมดเลยเขาบอกเขาไม่กล้าบอกหมอกลัวหมอหาว่างมงายบุคคลที่เป็นแบบนี้กลับไปจะเป็นอีกจะกลับไปเป็นแล้วก็หนักกว่าเดิมเพราะเวลาที่คุณมีทุกข์
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เวลาที่คุณได้รับความสุขคุณอายที่จะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยถือว่าคุณไม่กตัญญูรู้คุณ
ใช่
ผู้ที่ช่วยเหลือเพราะฉะนั้นคนที่อยากได้รับการปลดเปลื้องโดยสิ้นเชิงคุณต้องกล้าหาญที่จะยอมรับความจริงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บารมีของพระเจ้าบ้านสวนพีระมิดช่วยคุณคราวนี้หนูจะไปหาหมออีกเมื่อไหร่คะ
วันพุธนี้ค่ะ
พุธที่จะถึงเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้วันอาทิตย์ที่19 กันยา53 นะคะ20วันที่22ใช่ไหมคะพุธที่ 22กันยา53นะคะทีนี้ผลเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูจะต้องกลับมารายงานอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ ถ้าหนูปรารถนาที่จะหายโดยสิ้นเชิง เราจะต้องคุยกันเรื่องกรรมอะไรจึงมาทำให้หนูเป็นเช่นนี้ก่อน
ค่ะ
นะคะที่ผ่านมาเนี่ยพระพุทธองค์แสดงฤทธิ์ ให้หนูเห็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงให้หนูรู้ว่ากฎของบ้านสวนพีระมิดเป็นกฎสวรรค์แล้วก็ให้ทุกคนรู้ว่าการหายไม่ใช่เพราะผลจากอาจารย์อุบล แต่อาจารย์อุบลเป็นเพียงบุคคลที่เป็นผู้บอกเอาธรรมะของพระองค์มาออกมาบอกให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แล้วจะหายทำอย่างนี้แล้วจะตายทำอย่างนี้แล้วจะไม่หายนะคะไอ้ตายกับไม่หายคงไม่ต้องบอกแต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกเพราะว่าบางคนไม่เชื่อก็ตายกันไปหลายศพแล้วนะคะแต่ว่า วิธีที่หนูจะปลดเปลื้องทุกข์โดยสิ้นเชิงและไม่ต้องผ่าตัดหนูจะต้องรู้ก่อนว่าที่หนูเป็นเนื้องอกในสมองก้อนใหญ่ขนาดนี้นะคะเพราะหนูได้ทำกรรมใดไว้แต่ที่หนูเขียนมานะคะหนูเป็นคนน่ารักที่กล้ายอมรับสารภาพว่า1กรรมใหญ่คือทำแท้ง2รู้เห็นในการทำแท้งกี่ครั้งคะ
หนึ่งครั้งค่ะ
รู้เห็น1ครั้ง
รู้เห็นเยอะค่ะคือหมายถึงว่าเพื่อนมาเล่าให้ฟังเพื่อนก็บอก
ไม่ใช่ค่ะรู้เห็นแล้วก็เหมือนกับรู้เห็นเป็นใจในการที่เขาไปทำเนี่ย
อ๋อรู้เห็นเป็นใจเหรอคะ 4 ครั้งได้ค่ะ
ค่ะ ไม่ถึง10ใช่ไหม
ไม่ถึงค่ะ
จะได้ส่งให้หมด
ไม่ถึงค่ะไม่ถึง 4
ค่ะ แล้วก็มีคนมาเล่าให้ฟังอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ส่งให้ไปด้วยเลยนะคะแต่ที่ทำเองนี่ครั้งเดียวใช่ไหมคะ
เพื่อน ครั้งเดียว
ค่ะอันนี้คือเป็นกรรมใหญ่นะคะแล้วก็จะมีที่หนูรับสารภาพมามีนินทาพูดคำหยาบเถียงพ่อแม่ด่าผู้มีพระคุณ ด่าใครคะ
ก็คือ ตำหนิคุณยายผู้เป็นผู้เลี้ยงดูมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยไม่ได้ดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แอบมีต่อว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ แล้วก็มีนี่บอกว่า หลอกล่อโกหกหันเท้าไปทางพระให้ขยายความหลอกล่อกับโกหก
ก็มีช่วงหนึ่งที่เกเรนะคะหนีออกจากบ้านแล้วก็ทำให้ชีวิตลำบากก็จะมี หนุ่มๆมาชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการแบบหลอกล่อโกหกเขาบ้างว่าแบบโอ๊ยต้องเอาไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเงินจากเขาอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเงินเขา ค่ะค่ะ หลอกเอาเงินจากหนุ่มๆกรรมที่หนูไม่ได้เขียนไว้ในนี้นะคะที่เป็นกรรมที่ใหญ่เป็นเหตุปัจจัยใหญ่มากนะคะ ที่หนูจะต้องไปตัดสินใจเองว่าถ้าหนูจะเลือก ที่จะไม่ต้อง ผ่าตัดไม่ต้องมาทุกข์ทรมานด้วยอาการที่เนื้องอกในสมอง